สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ 9 มิถุนายน ปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ 3 กับ 6 4 กับ 7 30 31 34 36 37 60 61 64 67 63 67 นะ 437 760 346 460 ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ที่จริงเฉพาะกิจกับพิเศษนะวันนี้มันจะมาตรงกัน ต่อไปพิเศษ1กับ4 7กับ0 10 13 14 17 40 42 46 47 471 704 317 240 จับคู่ก็1441 7007 4004 นะคะ บางที เกือบจะแทบทุกวันเลยเด้อพิเศษนี่ไปเข้าเฉพาะกิจนี่ แต่วันนี้รู้สึกว่า เฉพาะกิจกับพิเศษได้มาจิตตรงกันวันนี้ตามที่ทำออกมานะ พิเศษกับ VIP 1 กับ 0 1 กับ 4 2 กับ 5 1 0 1 3 1 1 5 1 7 1 9 4 0 4 1 4 2 4 5 4 7 4 9 นะคะ4 2 5 1 4 0 1 4 7 1 4 5 จับคู่ก็1441 2552 4554 1221 นะ พิเศษนี่7กับ0 8กับ1 70 71 73 74 78 01 03 04 06 07 08 นะคะ480 671 580 370 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อ จับคู่ลุ้นแต่ละแนวทางนะคะ ที่เราเน้นก็คือ1กับ4 7กับ0เนาะ เน้นพิเศษในวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะ จับคู่ไขว้เอาก็ได้เด้อ โชคดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ